หูเท่ว่ะ
โคตรสวยเลยส้ม
แบบนี้เอแน่นอน
จริง
สงสัยเราจะเทพจริงๆ เมื่อคืนรูมเมทก็ชม วันนี้ก็โดนชมอีก พ่อแม่จะต้องภูมิใจในตัวฉัน
เพื่อนเพื่อนค่ะ ฟังทางนี้ วันนี้พวกเราปีหนึ่งทุกคนจะมีเข้าประชุมเชียร์ ย้ำว่าทุกคน เธอ ได้ยินที่เราพูดเปล่า
สโม สโม
ฮะ อะไรหรอ
วันนี้ปีหนึ่งมีเข้าประชุมเชียร์ด้วยนะ
ต้องเข้าทุกคนเลยเหรอ
เขาบอกให้เข้าทุกคนไง
อืม โอเค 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 ไปก็ได้อะ
เธออะชื่ออะไรหรอ
ส้มอะสโมอะ
อืมวาดรูปสวยดีนะ
ขอบใจนะ
เสื้อเก่ากูขาดแล้ว
คนตั้งแถวเรื่องหนึ่งหน้ากระดานแล้ว
ยืนให้เรียบร้อย
พี่บอกให้รีบๆมาทำไมมาช้ากันจังอยากโดนลุกนั่งหรือไง
ทำไมต้องดุขนาดนี้ด้วยเงียบๆเลย
ผมจะแจ้งให้ทุกคนทราบว่า ทุกคนที่มีตารางเรียน จะต้องสวมป้ายห้อยคอมาด้วยเข้าใจไหม
เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ดังอีก
เข้าใจค่ะ
ดังหน่อย
เข้าใจค่ะ
พูดพร้อมกันสิ
เข้าใจค่ะ
เฮ้ย น้อง น้องมีปัญหาอะไร
ไม่ ไม่มีค่ะ
มีอะไรก็พูดมาเลยอย่ามามึงเงื้องตะโกนชื่อตัวเองดังๆเร็วให้เพื่อนได้ยินด้วยเร็ว เร็วๆ
หนูชื่อส้มโอ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
หนูชื่อส้มโอ
โอ้ยมีใครได้ยินชื่อเพื่อนบ้างไหม
หนูชื่อส้มโอ
ไม่ได้ยินเลยอะดังๆหน่อย
ยังมีแค่นี้เหรอ
หนูชื่อส้มโอ หนูชื่อส้มโอ
ดังอีก
หนูชื่อส้มโอ หนูชื่อส้มโอ